ต่อไปเราจะชมในรุ่นคาสโซคาวาซากิยังสตาร์ครับ ซึ่งจากคะแนนสะสมในสนามแรกนั้น ก็มีอมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจครับมี 20 คะแนน แล้วก็ยุทธนาธีรพานิดากร 17 คะแนน ที่ 3 ได้แก่ชนะชัยประสูติสุขทวี คะแนนสะสม 15 คะแนนนี่คือรุ่นคาวาซากิยังสตาร์ครับ รถ 80 ซีซี นักแข่งทุกคนพร้อมแล้ว 8 รอบกับอีก 1 นาทีครับ รถออกตัวไปแล้วนะครับทางตรงนี่บี้กันน่าดูทีเดียว เบี่ยงกันเข้าไปแล้วก็ต้องไปเบรกกันตัวโก่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าโค้งใครดีใครอยู่นะครับนำขึ้นมาแล้ว รถหมายเลข 7นะครับพุ่งพรวดขึ้นมานำ อมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจนั่นเอง มาจำตรงเนิน finish นี่น่าดูจริงๆครับอมรเทพฤทธิ์ ทั้งแรงนะครับ แล้วก็ห้าวเหลือเกินอมรเทพฤทธิ์นี่การขับขี่เขาเรียกว่า มือนิ่งแล้วครับ เป็นดาวรุ่งที่มือนิ่งมากแล้วตอนนี้อมรเทพฤทธิ์ หนีไปเลยครับ หนีไปเหมือนกับว่าทุกคนจะต้องตามเขาตลอด8รอบ8นาทีก็อีก1รอบนะครับ8นาทีก็อีก1รอบ อมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจเข้าโค้งแล้วครับคู่แข่งอันดับ2ถึง 20-30 เมตรแล้ว อมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจจากปราจีนบุรีครับ มาจากทีมคาสโตคาวาซากิ ที่ตามมาอยู่ที่2ก็คือชนะชัยสุขทวี รถหมายเลข2รถก็สีเขียวๆเหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชม หมายเลข7ที่1ครับรถหมายเลข2ที่2และรถหมายเลข9ก็คือยุทธนาธีรพานิดากรตามมาเป็นที่3เป็นนักแข่งจากโคราช แต่ที่แรงจริงๆก็คืออมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจครับ อมรเทพฤทธิ์เข้าเนินลูกระนาด 252A ครับ ลูกระนาด 252A นี่11 ลูกแล้วก็มาเข้าโค้งนะครับ เพื่อจะมาจ้ำที่เนิน finish โอ้โหข้ามเลยครับ นี่โดดข้ามเลยนะครับข้ามจ้ำเลย รถก็ต้องไปเข้าแบงค์ไกลทีเดียวครับตามด้วยรถหมายเลข9คันนี้ก็คือยุทธนาธีรพานิดากรนี่อยู่ที่3ตอนนี้ที่3ไล่ที่2เอาแล้วครับเริ่มจะกระชั้นเข้าไปแล้วนะครับ อันดับ1 2 3เริ่มจะไล่จี้เข้ามาแล้วท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีคาสตรอลมอเตอร์ครอสแชมเปี้ยนชิพสนามที่3ของปี 1990 ไล่กันมาครับ729ครับ729นำกันอยู่นะครับคือรถที่1ที่2ที่3สำหรับการแข่งขันในรุ่นคาสตรอลคาวาซากิยังสตาร์นี่ก็ เป็นการพัฒนานักแข่งฝีมือรุ่นเยาว์ของไทยเรานะครับก็เป็นการฝึกสอนโดยอาจารย์ชาวฮอลแลนด์ครับคือจานพัตมา คาสตรอลเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนนะครับจ้างอาจารย์จานพัตมานี่มาครับเพื่อที่จะฝึกฝนเด็กของเราครับ และรถคาวาซากิซึ่งเป็นรถสูตร 80 ซีซีจากโรงงานของคาวาซากิเองเลยนะครับทุกคันครับที่มาแข่งขันในวันนี้ พวกนี้ครับอย่างอมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจเนี่ยนะครับที่จะเป็นนักแข่งมีระดับของเราต่อไปในอนาคตนะครับอาจจะไปได้ชูธงไทยในต่างแดนสักวันหนึ่งก็หวังว่าอย่างนั้น ฝีมือเรียกว่าเยี่ยมๆครับในแนวหน้า 1 2 3 นะครับอมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจชนะชัยสุขทวีและก็ยุทธนาธีรพานิดากร ก็มีพวกนี้นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากคาสตรอล ยังไล่กันอยู่นะครับจะเห็นมามุมนี้สวยจริงๆครับเห็นหมดนะครับที่1ที่2ที่3ว่าตามกันมายังไงชนะชัยสุขทวีไล่ไปครับแต่ตอนนี้เข้าโค้งไปแล้วเข้าเนินจำสิงโตตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ ดีมีสิทธิ์พลิกได้เหมือนกันครับเพราะว่าสนามแห้งครับรถนี่ล้อปัดได้ง่ายมาก เข้าโค้งแล้วครับมาที่เนิน finish jump มามอนเทพฤทธิ์ก็จำมันจริงๆครับ จำไม่มีเบานะครับจะเห็นว่าอย่าง คันอื่นนะครับต้องเบาเครื่องนิดหน่อยนะครับแต่มอนเทพฤทธิ์นี่ไม่มีครับแกจะจำข้ามไปเลยนะครับเนินทั้งลูกประมาณ10 กว่าเมตรนะครับแกจำทีเดียวข้ามไปเลยครับนี่คือเดิน double jump ของ Honda ครับ double jump ไปแล้วตามมาด้วยชนะชัยสุขทวี แล้วก็ไปที่โค้งโทนิก jump คาวาซากิ เข้าเนินระนาดคาสตรอล ไปเข้าโค้งตัว U ครับ ตัว U นี่จะเป็นโค้ง2โค้งครับเหมือนกับโค้งตัว S เหมือนกันแล้วก็ไปที่ jump สิงโต jump สิงโตนี่มันยาวนะครับ และชันมาก jump รวดเดียวนะครับ แล้วมาดูชนะชัยสุขทวี jump นะครับจะต้อง jump เบาๆไม่กล้าเอามั่งเหมือนกันครับมายุทธนาธีรพานิดากร มามอนเทพฤทธิ์ทำได้ฉันก็ทำได้ครับยุทธนากระโดดให้ดูเหมือนกันนี่อยู่ที่3ครับยุทธนาธีรพานิดากร ยังแซงชนะชัยสุขทวีไม่ได้ ทำอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย หายห่วงครับก็คืออมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจกำลังจะน็อกรอบรถหมายเลข3ครับคือวิชัยเสียงสนอแล้ว นี่เป็นการตามจี้กันมานะครับที่2กับที่3มรเทพฤทธิ์เข้าโค้งทางตรงแล้ว มรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจ เลี่ยนหนีเต็มที่ครับตอนนี้แซงไปแล้วนะครับน็อกรอบวิชัยเสียงสนอไปแล้ว แล้วก็ทำระยะนี่ห่างออกไปทุกทีครับทิ้งชนะชัยสุขทวีห่างออกไปมากทีเดียวตอนนี้ มามอนเทพฤทธิ์จำมันจริงๆครับท่านผู้ชม ตามมาตัวนี้คนที่โดนนอกรอบไปแล้วนะครับ ชนะชัยสุขทวีนี่นะครับจี้ขึ้นมาที่ชนะชัยแซงวงในแซงได้ไหมครับแซงไม่ได้ครับมายุทธนาจะแซงชนะชัย ยังแซงไม่ได้ครับ ยุทธนาจี้ชนะชัยเข้ามาจะเอาที่2ให้ได้นะครับตอนนี้ความมันอยู่ที่ที่2กับที่3นะครับที่1นั้นไม่ต้องห่วงนะครับอมรเทพฤทธิ์ถ้ารถเครื่องไม่ดับไม่ขัดข้องก็คงจะ เข้าก่อนแน่นอนนะครับตอนนี้ก็กำลังจะครบ8 นาทีนะครับท่านผู้ชมที่2ที่3ยังไล่กันอยู่นะครับ ยุทธนาจะแซง ได้หรือเปล่านะครับจะแซงชนะชัยได้หรือเปล่ายุทธนาตามหลังอยู่นะครับหมายเลข2นี่คือชนะชัยสุขทวี ก็ตรงจำเนี่ยนะครับเพราะว่ายุทธนาในจำได้ดีกว่าชนะชัย ชนะชัยก็หนีอยู่ครับยุทธนาตามไป ยุทธนาก็เสื้อสีชมพูนะครับ แต่ที่นำอยู่นี่คือมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจรอบสุดท้ายแล้วครับเจ้าหน้าที่ชูป้ายรู้ว่านี่รอบสุดท้ายอมรเทพฤทธิ์ก็รู้ตัวคว่ำไปแล้วครับท่านผู้ชมคว่ำไปแล้วนะครับมายุทธนาธีรพานิดากรเครื่องดับด้วยครับอ้าว อาจจะเสียตำแหน่งที่3ไปด้วยโดนแซงแล้วครับโดนหมายเลข1สยามเทียนเจริญผลแซงไปแล้วครับสยามขึ้นมาเป็นที่3แล้วนะครับ มาดูนะครับเร่งมากไปหน่อย โอ้โหแต่เอาคืนได้ไหมยุทธนาธีรพานิดากรมาไม่ได้นะครับตกไปเป็นที่4เสียดายนะครับสยาม หนีอยู่จะเอาคืนได้หรือเปล่า เอาคืนได้ไหมครับยุทธนาตามสยามไป แค้นเหลือเกินมันน่าแค้นใจครับรอบสุดท้ายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่1ครับเป็นตำแหน่งที่3ตอนนี้ก็เข้ามาทางตรง เหลืออีกเพียง2โค้งเท่านั้นครับที่มรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจจะได้เป็นแชมป์ในรุ่นคาวาซากิยังสตาร์เข้าเนินลูกระนาด 252A 252A ก็เป็นยี่ห้อน้ำมันเครื่องรุ่นหนึ่งนะครับของคาสตรอลเข้าโค้งสุดท้ายแล้วครับ มรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจจำสุดท้ายครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับยอดเยี่ยมแล้วก็ยิ่งใหญ่ชนะเลิศติดต่อกันเป็นสนามที่2ครับ และก็ที่2กำลังจะเข้ามาแล้วครับที่2ก็ได้แก่ชนะชัยสุขทวีครับ ชนะชัยสุขทวีครับ สยามก็ได้แก่สยามเทียนเจริญผลนะครับซึ่งโชคดีเพราะว่ารถหมายเลข9นะครับคือยุทธนาธีรพานิดากรนี่ครับที่เราเห็นอยู่นี่ไปเครื่องดับซะนะครับไปล้มซะยุทธนาก็เลยตกไปเป็นที่4ครับน่าเสียดายจริงๆมัวแต่จะบี้เอาที่2ครับพลาดทีเดียวตกไปเป็นที่4เลย ครับแล้วเราก็จะพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยว
ผมจอห์นอิสลัมตะม
ขอนำท่านผู้ชมมายังสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรี ต่อไปก็เป็นการมอบรางวัลนะครับในรุ่นคาวาซากิยังสตาร์ซึ่งท่านสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนครชัยศรีพันตำรวจโทเลอศักดิ์หอมหวนมอบรางวัลที่3กับที่4นะครับที่4ได้แก่ยุทธนาธีรพานิดากร นะครับส่วนที่3ก็ได้แก่สยามเทียนเจริญผลครับ ก็รับไปแล้วนะครับส่วน ที่1กับที่2นั้นผู้ที่มอบก็คือคุณอดิศรปวรางกูลครับท่านนายอำเภอนครชัยศรีนะครับมอบให้กับ ชนะชัยสุขทวีและก็แชมป์ก็คืออมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วทั้ง4รางวัลนะครับ
ยังครับยังนะครับรอสักครู่หนึ่ง
ทั้ง4 คนก็ชู
กำลังโพสต์ไปที่อมรเทพฤทธิ์นะครับขณะนี้เป็นช่วง PK นะครับ
นี่เรามาชมกันนะครับในช่วงเข้าเส้นของอมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจ
เป็นช่วง replay การสับเปลี่ยนกัน
แล้วก็มีครั้งครับจะเห็นว่ารถของคว่ำไปนะครับนั่นคือรถของอันดับ4ซึ่งตกไปนะครับยุทธนาธีรพานิดากรคว่ำนะครับ
ยุทธนาล้ม
ก็ทำให้ซึ่งอยู่ที่3ครับและกำลังจะเร่งขึ้นไปเป็นที่2นั้นต้องตกลงไปเป็นที่4ครับต่อไปเราก็จะได้ชมในรุ่นสุดยอดของการแข่งขันในวันนี้ครับนั่นก็คือรุ่นรถสูตรมืออาชีพ